สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนโรงเรียนชัยจิตวิทยาที่รักทุกคน ผมนายพงษ์เลิศเกตผู้พงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชัยจิตวิทยา รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาส่งข้อมูลข่าวสารของทางโรงเรียน ให้ทุกคนได้รับทราบในโอกาสนี้ อย่างที่เราทราบกันว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่เกิดขึ้นจนถึงปัจจุบันนี้ ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติ และต้องจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์มาตลอดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามคำสั่งของกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งนับว่าเป็นเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกๆคน นอกจากนั้นยังส่งผลต่อพัฒนาการและการเรียนรู้ของเด็ก ที่ไม่สามารถทำได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เหมือนการมาเรียนที่โรงเรียน ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดเริ่มคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าจะยังพบผู้ติดเชื้ออยู่บ้างก็ตาม ซึ่งการที่จะรอให้ยอดผู้ติดเชื้อเป็นศูนย์นั้นคงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นคนไทยทุกคน คงจะต้องดำเนินชีวิตไปพร้อมกับโลกนี้อีกนาน จากการที่โรงเรียนชัยจิตวิทยาได้รับอนุญาตจากศึกษาธิการจังหวัด และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกาญจนบุรี ให้สามารถเปิดเรียนออนไซต์ได้ ทางโรงเรียน โดยคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากร ได้ประชุมหารือกันแล้ว เห็นว่า ควรจัดการเรียนการสอนทั้งแบบออนไซต์ และออนไลน์ ตามช่องทางเดิม คู่ขนานกันไป เพื่อให้เป็นทางเลือกสำหรับผู้ปกครอง ในการตัดสินใจว่า จะให้บุตรหลานของท่าน เลือกเรียนในแบบใด โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การเปิดเรียนแบบออนไซต์ ทางโรงเรียนจะยึดการปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ การเปิดโรงเรียน ตามประกาศของกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างเคร่งครัด ซึ่ง มีรายละเอียดคร่าวๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใช้มาตรการ Sandbox Safety Zone in School สอง นำ หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม เจ็ด มาตรการเข้มสำหรับสถานศึกษา เป็นหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติ สาม มีแผนเผชิญเหตุในกรณีพบผู้ติดเชื้อภายในสถานศึกษา สี่ วันแรกที่เริ่มเรียน Onsite นักเรียนทุกคน บุคลากร ครู เจ้าหน้าที่ ที่มีส่วนอยู่ในภายในสถานศึกษา จะต้องผ่านการตรวจ เอ ที เค ก่อนทุกคนว่าปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า และหลังจากนั้นทางโรงเรียนจะจัดให้มีการสุ่มตรวจทุกๆ สิบสี่ วัน ห้า ครู บุคลากร เจ้าหน้าที่ของโรงเรียนทุกคน จะต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบ สอง เข็มแล้วเท่านั้น เนื่องจากวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นการเปิดเรียน Onsite เป็นวันแรก ผม คณะครู และบุคลากร ของโรงเรียนชัยจิตวิทยาทุกคน ขอต้อนรับนักเรียนและผู้ปกครองกลับสู่โรงเรียนของเราอีกครั้ง โดยทางโรงเรียนขอยืนยันว่าจะพยายามดูแลนักเรียนทุกคนที่มาเรียน Onsite และยังเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน อย่างดีที่สุด เพื่อให้ปลอดภัย และได้รับความรู้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย ทางโรงเรียนขอกราบขอบพระคุณ ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความเชื่อมั่น และช่วยกันดูแลบุตรหลานด้วยดีเสมอมา และหวังว่าเราจะสามารถก้าวผ่านสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยกันในไม่ช้า ขอบคุณครับ